ติของชาวลาว น้ำท่วมลาวไม่มีทหารออกมาช่วยเพราะลาออกไปทำงานที่ประเทศไทย ในช่วงนี้บางพื้นที่ของประเทศไทยและประเทศลาวต่างก็ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเหมือนกัน แต่สิ่งที่คนลาวเห็นถึงความแตกต่างในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว ในประเทศไทยผู้ประสบภัยจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐทั้งทหารตำรวจและหน่วยงานราชการอื่นๆ ส่วนหน่วยงานเอกชนก็จะมีทั้งบริษัทมูลนิธิดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์และประชาชนทั่วไป แต่ในประเทศลาวผู้ประสบภัยต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวสิ้นหวังไร้หน่วยงานรัฐและเอกชนช่วยเหลือ โดยเฉพาะทหารที่มีทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เห็นแม้เงา ซึ่งก็มีชาวเน็ตลาวได้ออกมาแฉว่าสาเหตุที่กองพันทหารในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ไม่ได้ออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็เพราะมีกำลังพลไม่พอ เนื่องจากมีทหารลาออกมากกว่า หนึ่งพัน นายหนีเข้าไปทำงานในประเทศไทย ในแฟนเพจโจเซฟอัครวงศ์ก็มีชาวลาวได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นน้ำท่วมในประเทศไทยก็เห็นทหารไทยออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกครั้ง ทำไมทหารลาวมันต่างกับทหารไทยลาวฟ้ากับเหว สาเหตุที่ทหารลาวลาออกมากขนาดนี้เพราะไม่ได้รับเงินเดือนแปดเดือนแล้ว ในแฟนเพจโจเซฟอัครวงศ์ก็มีชาวลาวได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ แน่นอนฉันเข้าใจที่ทหารลาออกเพราะทนไม่ไหวกับรายได้ที่ไม่พอกับค่าครองชีพ แต่ประเทศก็มีหน่วยงานรัฐอื่นๆอีก ทำไมรัฐบาลไม่ให้มาช่วยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม หรือว่าประชาชนคนลาวไม่มีค่าในประเทศนี้ ท่านต่อไปครับ ขอชี้แจงในฐานะทหารที่อยู่ในกองบัญชาการทหารสูงสุดว่า ทหารมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยส่วนตำรวจมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยภายใน ดังนั้นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจึงไม่ใช่หน้าที่หลักของทหารขอให้ประชาชนเข้าใจด้วย ท่านต่อไปครับ กองพันที่สองที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติน้ำท่วม มีทหารประจำการ สี่พัน กว่านายลาออก หนึ่งพัน นายส่วนใหญ่จะไปทำงานในประเทศไทย อยากถามแล้วทหารที่เหลืออีก สามพัน นายทำไมรัฐบาลไม่ให้ออกมาช่วย ท่านต่อไปครับ ไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกด้อยค่าทหารลาวแค่อยากจะถามว่าทหารลาวมีไว้ทำไม น้ำท่วมในประเทศไทยจะเห็นทหารไทยออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกครั้ง ทำไมทหารลาวมันแตกต่างกับทหารไทยลาวฟ้ากับเหวแล้วทหารลาวจะมีไว้ทำไม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ดูข่าวน้ำท่วมในประเทศไทยแล้วเห็นทหารไทยออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็แอบอิจฉาคนไทย อยากให้ทหารลาวเอาเยี่ยงอย่างทหารไทยที่เป็นได้ทุกอย่างให้กับประชาชน แค่ทำได้ครึ่งหนึ่งของทหารไทยก็พอใจแล้ว ท่านต่อไปครับ ข่าวลึกกว่านี้คือทหารที่ลาออก หนึ่งพัน นายยังมีชื่อได้รับเงินเดือนอยู่ในกองทัพ คอร์รัปชันตั้งแต่พนักงานรัฐกรจนถึงรัฐบาลและกองทัพ ไม่แปลกที่ประเทศลาวติดอันดับต้นๆของโลกที่มีการคอร์รัปชันสูงมากที่สุด ท่านต่อไปครับ เรื่องนี้ไม่โทษทหารชั้นผู้น้อยที่ลาออกเพราะทำไปเพื่อปากท้อง แต่ขอถามพวกนายพลและรัฐบาลไม่คิดจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมเลยใช่ไหม เปิดดูข่าวประเทศไทยบ้างนะจะได้รู้ว่านายพลและรัฐบาลเขาทำอย่างไร ท่านต่อไปครับ อีกไม่นานคงจะมีทหารกล้าลุกขึ้นมายึดอำนาจเอากลับคืนมาให้ประชาชนเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะทนไม่ไหวกันแล้ว ถามว่าทหารชั้นผู้น้อยอยากช่วยประชาชนผู้ประสบภัยไหม ก็คงอยากช่วยแต่ไม่มีงบประมาณเพราะกองทัพและรัฐบาลแดกกันหมด ท่านต่อไปครับ สาเหตุที่ไม่มีทหารออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพราะมีทหารลาออกมากกว่า หนึ่งพัน นายเพื่อไปหางานทำในประเทศไทยมันคือเรื่องจริง น้องชายเป็นทหารเงินเดือนไม่ออกแปดเดือนจึงตัดสินใจลาออกไปทำงานในประเทศไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ลำพังแค่เงินเดือนมันก็น้อยนิดไม่พอยาไส้อยู่แล้วยังค้างจ่ายแปดเดือนอีกใครจะทนอยู่ไหว เช่นกันน้องชายก็หันหลังให้กับอาชีพทหารแล้วไปขายแรงงานในประเทศไทย ตอนนี้ก็อยู่สุขสบายไม่อดอยากเหมือนเดิมอีกแล้ว ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทหารชั้นผู้น้อยที่ลาออกเพื่อไปหางานทำในประเทศไทย คิดถูกแล้วเพื่อปากท้องของตัวเองและครอบครัวต้องมาก่อน ส่วนหน้าที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลห่วยๆที่มีไว้ทำไม ท่านต่อไปครับ ในฤดูเกี่ยวข้าวก็เรียกทหารไปช่วยแต่พอได้ข้าวใหม่ก็เอาไปให้ตำรวจกิน แล้วทำไมตอนน้ำท่วมไม่เรียกตำรวจไปช่วยล่ะ ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นหน้าที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่มันคือความรับผิดชอบของรัฐบาล ท่านต่อไปครับ คิดถูกแล้วที่ลาออกไปหางานทำในประเทศไทยอยู่ไปก็อดตาย ประเทศลาวไม่เหมือนในอดีตที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์หากินกับธรรมชาติได้ แต่ปัจจุบันธรรมชาติไม่เหลือแล้วทุกอย่างต้องซื้อกินอย่างเดียว ท่านต่อไปครับ ดูข่าวน้ำท่วมในประเทศลาวและประเทศไทย เห็นสีหน้าแววตาของผู้ประสบภัยทั้งคนลาวและคนไทยมันต่างกันโดยสิ้นเชิง คนไทยยังยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะรู้ว่ายังไงก็มีคนมาช่วย ส่วนคนลาวเหม่อลอยสิ้นหวัง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เหมือนกันดูข่าวจากฝั่งไทยก็แอบตื้นตันที่เห็นคนไทยช่วยเหลือกันดีมาก สลับกลับมาดูข่าวฝั่งลาวก็อดสมเพชเวทนาผู้ประสบภัยไม่ได้ ไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปช่วยเหลือต้องปล่อยไปตามบุญตามกรรม ท่านต่อไปครับ สาธุสาธุขอให้น้ำท่วมรัฐสภาและบ้านของพวกที่โกงกินประเทศ ประชาชนประสบภัยน้ำท่วมรัฐบาลนิ่งเฉยไม่ช่วยเหลือ แถมยังปัดความรับผิดชอบไปให้ทหารชั้นผู้น้อยที่ลาออกฉลาดส่องใสชมเชยชมเชย ท่านต่อไปครับ ไม่ต้องกังวลว่าประเทศลาวจะไม่มีทหารคอยปกป้องอธิปไตย เพราะทุกวันนี้อธิปไตยของประเทศลาวไม่เหลือแล้ว โดนพี่น้องร่วมอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ทั้งเวียดนามและจีนยึดเอาไปหมดแล้ว ท่านต่อไปครับ สรุปแล้วน้ำท่วมประเทศลาวปีนี้ทหารที่ลาออกต้องตกเป็นแพะรับบาป แทนรัฐบาลห่วยแตกที่ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยอะไรเลย มันคงไม่ใช่ถ้าคนลาวจะโทษทหารเหล่านี้เพราะพวกเขาทำไปเพื่อปากท้อง ท่านต่อไปครับ อยากถามพวกที่เคยออกมาด่าหน่วยงานกู้ภัยไทยหาว่าเสือกเรื่องของลาว ตอนนี้พวกมันจมน้ำตายหรือยังทำไมเงียบไม่ออกมาด่ารัฐบาลบ้างล่ะ หรือจะออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแทนหน่วยงานกู้ภัยไทยก็ได้นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า หน่วยงานกู้ภัยไทยคงไม่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศลาวอีกแล้ว เจอพวกลาวแดงด่าหาว่าเสือกมันเจ็บนะทำคุณบูชาโทษเป็นใครก็คงไม่มาช่วยเหลือ แนะนำผู้ประสบภัยขอความช่วยเหลือจากพวกลาวแดงถ้าไม่ได้ก็ด่าพวกมัน ท่านต่อไปครับ แน่นอนพวกลาวแดงมักจ้างว่าที่คุณลาวเห็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในประเทศไทย มันเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อให้คนลาวเอามาเปรียบเทียบกับประเทศลาว ในฐานะคนลาวก็อยากเห็นรัฐบาลลาวสร้างภาพแบบนี้เหมือนกัน ท่านต่อไปครับ รัฐบาลฉลาดส่องใสฝากมาบอกประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้ใจเย็นๆ ถ้าไม่มีพายุฝนเข้ามาเพิ่มเดี๋ยวน้ำมันก็ลดเองไปตามธรรมชาติ ดังนั้นรัฐบาลจึงเห็นสมควรว่าไม่มีความจำเป็นที่จะเข้าไปช่วยเหลือตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน ท่านต่อไปครับ ไม่ได้หวังว่ารัฐบาลลาวจะช่วยเหลือประชาชนให้ได้เท่ากับรัฐบาลไทย แต่ขอแค่รัฐบาลลาวทำให้ได้เสี้ยวหนึ่งของรัฐบาลไทยก็พอแล้ว พอแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็หาว่าขายชาติต่อต้านรัฐบาลทั้งที่เป็นเรื่องจริง ท่านต่อไปครับ วอนคุณลาวอย่าไปว่าทหารชั้นผู้น้อยที่ลาออกเลยนะเพราะเขาต้องรับผิดชอบครอบครัว จะหวังเงินเดือนทหารอันน้อยนิดแถมแปดเดือนก็ยังไม่ออกก็คงต้องอดตายกันทั้งครอบครัว เขาคิดถูกแล้วที่ลาออกไปหางานทำในประเทศไทย ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ในประเทศไทยมีทั้งหน่วยงานราชการและเอกชนที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บางที่หน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือมีเยอะกว่าผู้ประสบภัยเสียอีก แต่ในประเทศลาวมองหาแมวสักตัวก็ยังไม่มีเวรกรรมแท้ๆที่มีรัฐบาลห่วยแตกแบบนี้ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศ